สวัสดีครับ กับผมนายอภิชาติ ญี่ปุ่นะ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาฟิสิกส์ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาฟิสิกส์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ อายุราชการ 6 ปี วันนี้จะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจตามที่ปรากฏในคลิปการสอนและแผนการสอนนะครับ เริ่มจากสภาพความเป็นอยู่และก็สภาพที่อยู่อาศัยของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนของเรานะครับจะเป็นโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนประจำอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 5 ห้องในแต่ละระดับชั้นนะครับ แล้วก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ห้องนะครับ ก็จะมีแผนการเรียนนะครับ วิทยาศาสตร์อยู่ 1 ห้องเรียนนะครับ แล้วก็มีแผนการเรียนศิลปภาษา แล้วก็มีแผนการเรียนศิลป์ทั่วไปนะครับ สภาพที่มาของปัญหานะครับ ก็เนื่องด้วยในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ ในรายวิชาฟิสิกส์เนี่ยกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ จะเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับ ก็สอนให้กับนักเรียนในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ ก็จะมีธรรมชาติของวิชานะครับ ก็จะมีการคำนวณนะครับ ที่ต้องอาศัยพื้นฐานทักษะทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็พื้นฐานทักษะทางวิทยาศาสตร์ควบคู่กันไปนะครับ จึงทำให้ด้วยตัวรายวิชานะครับ ค่อนข้างจะอาศัยความรู้เยอะนะครับ แล้วก็อาศัยความรู้ด้านการคำนวณค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องด้วยนะครับ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ในสถานการณ์โควิดนะครับ เด็กนะครับ ก็ในบริบทของอำเภอนะครับ ก็มีทั้งได้เรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ on hand บ้างนะครับ หรือบางโรงเรียนนะครับ ก็ถึงกับไม่ได้เรียนเลยนะครับ เนื่องจากเด็กที่นี่ก็ค่อนข้างจะมีสถานะยากจนนะครับ บางครั้งสื่ออุปกรณ์อะไรก็ไม่พร้อมนะครับ จึงทำให้พอขึ้นมาในระดับชั้นม.4 เนี่ยก็มีจากเด็กจากหลายๆที่หลายๆโรงเรียนนะครับในม.ต้นนะครับเข้ามาสมัครมารวมกันเป็นนักเรียนชั้นม.ปลายแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนของเรานะครับ ก็พื้นฐานแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็ พอสอนไปได้สักพักนะครับ ก็ค้นพบว่าการเรียนการสอน เป็นไปได้ค่อนข้างช้าเนื่องจากพื้นฐานนักเรียนมีไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ อุปสรรคในการเรียนก็ใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องของการคำนวณทักษะพื้นฐานทางวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ทีนี้เนี่ย แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม PLC นะครับของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ก็ได้มีโอกาสพูดคุยปรึกษานะครับกับคุณครูนะครับที่สอนในรายวิชา เดียวกันนะครับรายวิชาเอกเดียวกันนะครับ ก็ตามกระบวนการนะครับก็ได้ออกแบบนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับ แล้วก็ออกแบบแผนการเรียนการแผนการจัดการเรียนการสอนใหม่นะครับ เพื่อให้กระตุ้นผู้เรียนได้มากกว่านี้ เพราะว่าถ้าใช้แผนการสอนหรือ วิธีการเรียนการสอนแบบเดิมนะครับ มันไม่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะอธิบายนะครับ ลักษณะการจัดการเรียนการสอนนะครับที่ปรากฏตามคลิปนะครับ ก็ เราจะใช้ วิธีการสอนนะครับ แบบ Active Learning ครับเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำเป็นหลักนะครับโดยวิธีการสอนที่ใช้นะครับก็จะเป็น แบบสืบเสาะหาความรู้นะครับหรือ 5E นั่นเองนะครับ สื่อที่ใช้นะครับก็ออกแบบขึ้นมาเองนะครับ ก็จะเป็นทำชุดแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับ เป็นรายวิชาฟิสิกส์นะครับ รายวิชาฟิสิกส์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ก็กลุ่มที่นำไปใช้ก็จะเป็นนักเรียนชั้นม.4/1 นะครับ ที่มีปัญหาในด้านนี้ ทีนี้วิธีการสอนนะครับก็จะ แบ่งเป็น 5 ขั้นเนาะขั้นแรกนะครับก็จะเป็นขั้น ขั้นแรกนะครับก็จะเป็นขั้น กระตุ้นนะครับความสนใจของผู้เรียนนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะมีการ สอบถามผู้เรียนนะครับ เชื่อมโยงความรู้เดิมนะครับ ที่ได้เรียนรู้มาตั้งแต่ม.ต้นนะครับ เพราะแต่ละคนก็พื้นฐาน มีไม่เท่ากันนะครับ เพราะมาจากต่างโรงเรียนนะครับ ก็เชื่อมโยงมาตั้งแต่ความรู้เดิม แล้วก็มีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วก็ ชี้แจงจุดประสงค์ให้นักเรียนทราบนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้น สำรวจและค้นหา ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะให้นักเรียนนะครับ สืบค้นนะครับ ร่วมกันสืบค้นจากใบงานนะครับ จากหนังสือเรียนนะครับ หรือจากแหล่งเรียนรู้อื่นไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากที่นักเรียนร่วมกันสืบค้นนะครับ ด้วยตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็ปรึกษาหารือกันกับในกลุ่มเพื่อนๆแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นอธิบายและลงข้อสรุปนะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ย ก็จะมีการร่วมอภิปรายระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียนนะครับ เพื่อให้ ลงข้อสรุปร่วมกันนะครับ ว่าในเนื้อหาวิชา ในเนื้อหาเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่เนี่ย มีการคำนวณในรูปแบบใดบ้างนะครับ ก็เพราะว่าเรื่องแรงก็จะใช้เรื่องเวกเตอร์พื้นฐานทางคณิตศาสตร์คำนวณอยู่ด้วยนะครับ ก็ลงข้อสรุป ทีนี้ขั้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นขยายความรู้ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะแบ่งนักเรียนนะครับ ให้ทำแบบฝึกหัดที่ออกแบบขึ้นมานะครับ ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าออกแบบ แบบฝึกหัดเองนะครับ เรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่ก็ให้นักเรียนลงมือทำแบบฝึกหัดชุดนี้ที่ลงมือทำเอง เพราะว่า จะเป็นการไล่เรียงนะครับ แบบฝึกหัดเรียงจากง่ายไปยาก แล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ยค่อยๆฝึกทักษะการคำนวณจากง่ายๆไปก่อน เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสได้ สร้างความสนใจให้กับนักเรียนครับ เพราะว่าถ้าอยู่ดีๆเลยจะใช้แบบฝึกหัดที่มันยากไปนักเรียนก็จะ มีอคติไม่ดีกับ วิชานี้นะครับ ทีนี้ พอทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ขั้นประเมินผลก็จะขั้นต่อไปขั้นประเมินผลขั้นที่5นะครับ ก็จะให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบทดสอบหลังเรียนครับ ก็นำผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มาเปรียบเทียบกับตอนก่อนเรียนว่า มีคะแนนพัฒนาการมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ